สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงอุรัสยา อ้วนสิมมา เลขที่ ยี่สิบสาม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหก อยู่โรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์ค่ะ ขออนุญาตรายงานวิชาวิทยาศาสตร์ของคุณครูอโนมา โพธิสุทธิ์ ในหัวข้อ การสืบเสาะอิสระเรื่องต้นบอนเจริญเติบโตได้อย่างไรค่ะ ที่มาของข้อสงสัยนะคะ เนื่องจากบริเวณบ้านมีต้นบอนอยู่เป็นจำนวนมาก จึงมีความสงสัยว่าต้นบอนเจริญเติบโตได้อย่างไรค่ะ ขอเชิญรับชมวิธีการและผลการสืบค้น การสัมภาษณ์ สำรวจ สังเกต ทดลอง และการศึกษาจากแหล่งเรียนรู้อินเทอร์เน็ต ดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ ช่วงนี้หนูอยู่ในการทำงานสืบเสาะอิสระ ขออนุญาตสัมภาษณ์หาข้อมูล ในหัวข้อเรื่องต้นบอนเจริญเติบโตได้อย่างไรค่ะ
ต้นบอนเจริญเติบโตได้อย่างไร ต้นบอนนะลูก มันเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ใน ดินที่ชุ่มน้ำ แล้วก็ชอบอากาศชื้น
ด้วยการ
มันก็จะเจริญเติบโตได้ดี
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ช่วงนี้หนูอยู่ในการทำงานสืบเสาะอิสระ ขออนุญาตสัมภาษณ์หาข้อมูลในหัวข้อต้นบอนเจริญเติบโตได้อย่างไรคะ
เอ่อต้นบอนเจริญเติบโตได้อย่างไรใช่ไหมคะปกติแล้วเนี่ยบอนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอะค่ะเขาก็จะขึ้นบริเวณแหล่งน้ำที่มีน้ำขังพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็เจริญเติบโตได้ดี ในส่วนของการขยายพันธุ์นะคะเขาก็จะมีไหล มีไหลของเขาแทงหน่อออกมาแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีกว่า อ่าบอนที่อยู่ในกระถางเพราะว่าพื้นที่เขาจะไม่จำกัดค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับออดี้
ตอนนี้หนูอยู่ในช่วงทำงานสืบเสาะอิสระ ขออนุญาตสัมภาษณ์หาข้อมูล ในหัวข้อต้นบอนเจริญเติบโตได้อย่างไรคะ
อ๋อบอนนะลูกบอนเจริญเติบโตได้ยังไงก่อนอื่นออดี้ต้องรู้จักบอนก่อนบอนมีหลายชนิดหลายประเภทหลายสี บอนเป็นพืชตระกูล ล้มลุกมีหัวหรือที่เขาเรียกว่าเหง้าจะอยู่ใต้ดินชอบอยู่ในบริเวณที่มีแหล่งน้ำก้านและใบอ่ะจะโผล่พื้นดินขึ้นมา ใบมีลักษณะเรียบมันเป็นรูปหัวใจถ้าดูแล้วจะคล้ายรูปหัวใจ การเจริญเติบโตของบอนนั้น จะจะอาศัยน้ำเป็นหลัก การเจริญเติบโตส่วนสีบอนจะมีหลายสีหลายประเภท และที่สำคัญบอนเนี่ยรับประทานได้ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถที่จะรับประทานได้เพราะเป็นบอนที่ มี
อันตรายเหรอ
อันตรายแต่ก็ไม่ถึงขนาดชีวิตนะลูกนะไม่ถึงขนาดนั้นแต่จะทำให้เราเนี่ยระคายเคืองคันแสบร้อนเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะจับหรือสัมผัสกับบอนเราต้องดูก่อนว่าเป็นบอนชนิดไหน บอนอยู่ได้หลายปี เจริญเติบโตได้หลายปี จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะตายจะไม่ค่อยตายลูกบอนอ่ะ อืมแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วบอนเนี่ยตามบ้านเนี่ยจะเอาไปประดับตกแต่งให้สวยงามเข้าใจไหมลูกเคยเห็นไหมตามบ้านแล้วออดี้มีอะไรจะถามคุณลุงอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ครับครับ สาม
สวัสดีค่ะคุณป้า
ค่ะ
ตอนนี้หนูอยู่ในช่วงทำงานสืบเสาะอิสระ
ค่ะ
ในหัวข้อบอนต้นบอนเจริญเติบโตได้อย่างไร
ค่ะ แล้วหนูจะสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ก็บอนนะคะ เอ่อ เป็นพืชล้มลุกเนาะ เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในอากาศร้อนชื้น หนูรู้ไหมร้อนชื้นเป็นยังไง
อ่ามันคือเป็นอากาศร้อนหน่อยแล้วก็
มีน้ำอ่า เพราะฉะนั้นบอนเนี่ย เอ่อ ที่เติบโตในอากาศร้อนชื้นก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราปลูกบอนในบ้านหรือบอนเนี่ยจะอยู่ตามริมสระอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอากาศร้อนเนี่ยบอนเจริญเติบโตได้ดี ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เห็นไหมคะ บอนเนี่ยก็คืออยู่ในที่ที่มีแสงแดดด้วย แล้วก็เรารดน้ำให้ดินชื้น บอนก็จะมีต้นที่ใหญ่แล้วก็ใบที่ใหญ่ อ่า แล้วบอนมีหลายสีไหมคะ มีกี่สี
มีหลายสี
อ่า เหมือนอย่างบ้านเราเนาะ บอนมีทั้งสีเขียว มีทั้งสีแดง สีชมพูนะคะ บอนเป็นพืชล้มลุก ถ้าเรามีน้ำนะคะ แล้วก็มีอากาศร้อนชื้นนิดๆอย่างเงี้ย บอนก็เติบโตได้ดีค่ะ แล้วออดี้มีอย่างอื่นถามอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาสำรวจบอนธรรมชาติกันนะคะ นี่ค่ะบอนที่เกิดตามแหล่งน้ำธรรมชาติจะอยู่ข้างคลองที่มีพื้นที่แฉะๆนะคะ จะสังเกตได้ว่า บอนธรรมชาติมีขนาดใหญ่กว่าบอนที่ปลูกเองในบริเวณบ้านนะคะ บอนจะอยู่ริมคลองที่มีพื้นที่แฉะๆนะคะ เรามาสำรวจบอนปลูกตามบ้านกันนะคะ จะสังเกตได้ว่าบอนปลูกกลางบ้านจะมีกอเล็กแล้วก็ขนาดที่เล็กกว่าบอนธรรมชาติค่ะ เพราะว่าพื้นที่จะมีจำกัดค่ะ แล้วก็น้ำจำกัดค่ะ เรามาทดลองนำบอนมาปลูกในดินสองชนิดกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีกระถางสองใบ ใบหนึ่งใส่ดินทราย และอีกใบใส่ดินโคลนแล้วก็มีถาดรองน้ำค่ะ แล้วก็บอนอีกสองต้นค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าบอนจะระคายเคืองผิวค่ะ จากนั้นนำบอนลงปลูกนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำบอนทั้งสองต้นไปวางไว้บริเวณที่มีแดดนะคะ เราจะวางบอนไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเราดูการเปลี่ยนแปลงกันค่ะ เรามาดูผลการทดลองกันค่ะ โดยผลทดลองนั้นปรากฏว่า บอนที่อยู่ในกระถางที่มีดินโคลนและจานรองน้ำสามารถเจริญเติบโตได้ดีกว่า บอนที่อยู่ในกระถางที่ใส่ทราย เรามาศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้อินเทอร์เน็ตกันนะคะ บอน บอนเป็นพืชล้มลุกอวบน้ำ พบได้ทั่วไป ประเทศไทยพบ พบทุกภาค ชอบขึ้น บนดินโคลนหรือบริเวณที่มีน้ำขัง สรุปผลการสืบค้นได้ว่าสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของบอนจะต้องประกอบไปด้วยน้ำดินและแสงแดด เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์และอุ้มน้ำสามารถขึ้นเองได้ในที่ลุ่มบนดินโคลนบริเวณริมน้ำหรือบริเวณน้ำขังตื้นๆขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อพบขึ้นเองตามธรรมชาติได้ทุกภาคของประเทศไทยค่ะ ความประทับใจแล้วการสืบเสาะเรื่องต้นบอนเจริญเติบโตได้อย่างไร ดีใจที่ได้ทำหัวข้อนี้เพราะมีความชื่นชอบในบอนได้ลงมือสัมภาษณ์สำรวจ สังเกต ทดลอง และศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆทำให้มีความรู้เพิ่มขึ้นนอกจากตำราเรียนค่ะ สุดท้ายนี้หนูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ